ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ 23 นะคะ สัปดาห์ที่ 12 ถึง 16 มิถุนายนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มีลูกค้าทั้งหมด 7 บริษัทนะคะ ของแอม 2 ที่นะคะ ก็คือมีเบรินสิริกับอาริยานะคะ อาริยาก็คือเข้าไปคุยแพ็กเกจใหญ่นะคะ เพราะว่าลูกค้าสนใจ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็มีการใช้บริการกับชิดโมบายอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ของฝน Q House Group M Sauna แล้วก็ของนก TC แล้วก็ Fin Development นะคะ ตอนนี้ความคืบหน้าของตัว Q Cellular นะคะ คู่แข่งของชิดโมบายก็คือเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าเขาขาย cellular เหมือนเราด้วยนะคะ แต่ตอนนี้จุดแข็งของเขาเนี่ยก็คือมีความแตกต่างเราในเรื่องของ report นะคะ ซึ่ง report ของเขาเนี่ยสามารถที่จะระบุได้เลยว่าลูกค้าที่คลิกเข้ามาชมในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมาจากสื่อไหน อย่างเช่น IG Facebook อะไรเงี้ยค่ะ มันสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าสื่อไหนของลูกค้าที่คนเห็นมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นจุดเด่นที่ทางชิดโมบายทำได้นะคะ แต่เราทำไม่ได้นะคะ ก็ได้แจ้งกับลูกค้านะคะว่าบางทีถ้ารู้ลึกมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของ privacy เป็นเรื่องของกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนิงก็แจ้งไปนะคะ ซึ่งลูกค้าก็โอเคกับเราอยู่ระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่า feedback เรื่องของทางชิดโมบายเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ผลกันนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยทางทีมคอนโดของอาริยาใช้เนี่ย feedback ค่อนข้างดีกว่านะคะ ก็เลยน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นในเรื่องของแพ็กเกจที่นำเสนอไปนะคะ แล้วก็ปัญหาที่ 2 ตอนนี้นะคะก็คือลูกค้ามีการระงับการชำระเงินนะคะ โดยเฉพาะของบริษัท Q House นะคะ เนื่องจากว่าเว็บไซต์ของลูกค้าเนี่ยมี S นะคะ ซึ่งตอนนี้ของเราก็รอแก้ไขระบบอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติไม่ได้จริงๆนะคะ ก็จะต้องใช้แผน 2 ก็คือว่าจะต้องทำเป็นหน้าที่ไม่มี S ขึ้นมาหน้าหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปในหน้านั้น แล้วก็เก็บข้อมูลหน้านั้นเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเข้าไปเคลียร์กับบริษัท Q House และกับฝ่าย IT นะคะ เพราะว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยเขาไม่เชื่อนะคะว่าระบบนี้มีอยู่จริง แล้วก็กลัวว่า Marketing ของฝั่งเขากับเราเนี่ยแบบรับคอมมิชชั่นกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการคอร์รัปชันกันอะไรประมาณนี้ ก็เลยต้องเข้าไปเคลียร์เพื่อที่จะให้ Marketing ของเขาเนี่ยพ้นจากข้อหานี้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็เข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็เอาระบบไปให้เขา test ดูนะคะ เขาก็เชื่อเรามากขึ้น แต่ว่าตอนนี้ก็รอเวลาอยู่นะคะในส่วนของยอดขายตอนนี้นะคะของ Q Cellular อยู่ที่ 3,970,940 บาทนะคะ ตอนนี้เป้าท่องเที่ยว 5 ล้านเนี่ยเราขาดอยู่ 1,029,060 บาทนะคะ ซึ่งหนิงมองว่าอีก 2 อาทิตย์เนี่ยคิดว่าน่าจะถึงแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้านกว่าบาทนะคะ ก็ตอนนี้รอลูกค้าสรุปอยู่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนจะสรุปยอดให้พี่กอฟอีกทีหนึ่งนะคะ วีคนี้ของหนิงมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ